อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
เรื่องนี้นนท์เล่นด้วยใช่ไหม
อ๋อไม่น่าล่ะว้ายตายแล้วขอโทษครับ ขอโทษครับ ถ้าตอบอันนี้ไม่ได้ผมไม่อยู่แล้วถ้าตอบนี้ไม่ได้ผมไม่อยู่วงการบันเทิงแล้ว
โอเคให้พี่ อุ้ย
อ่ะแล้วนนท์มามา อี พี ไหน
พี่นนท์ไม่ได้เล่นค่ะ เล่นไหม
เล่นค่ะ เล่นค่ะ
อ๋อรู้รู้แล้ว
อ๋อรู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วเหมือนกันเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
อยาก
สวัสดีครับ
วันนี้ขอต้อนรับนะคะนนท์และไบร์ทค่ะ โอ้โหวันนี้แบบอบอุ่นมากต้องบอกว่าทีมงานเขามากันเป็นกองทัพ
ใช่
ที่สุดนะคะอ่ะสองคนนี้ตอนนี้เรามีผลงานอะไรยังไงบ้าง
ครับตอนนี้นะครับผลงานของพวกเราก็ชื่อว่าหอมกลิ่นความรักนะครับเป็นซีรีส์นะครับผมแล้วก็จะ on ทุกวันศุกร์นะครับเวลาสี่ทุ่มสิบห้านะครับทางช่องวัน สามสิบเอ็ดนะครับหรือว่าเวอร์ชัน uncut นะครับเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับทางแอปพลิเคชัน Youku ครับ
เออ
เอ้ยอ่ะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าแบบเนื้อเรื่องเป็นยังไงเห็นบอกตอนนี้กำลังเข้มข้นเลย
ถ้าเป็นเรื่องคร่าวๆก็คือเรื่องของเป็นจอมครับนนท์ก็รับบทเป็นจอมนะครับก็จะเป็นสถาปนิกหนุ่มครับเกิดอุบัติเหตุแล้วย้อนเวลากลับไป แล้วก็ไปเจอกับเราในเรื่องก็รับบทเป็นคุณใหญ่ครับซึ่งจริงๆแล้วทั้งตัวจอมแล้วก็คุณใหญ่เนี่ยเคยฝันถึงกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว ซึ่งแบบไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย แต่พอเขาย้อนเวลากลับไปก็เขาไปตกน้ำอยู่หน้าบ้านเราอะไรเงี้ยครับเราก็กระโดดลงไปช่วยเราสองคนก็เอ๊ะทำไมคนนี้เหมือนหน้าคนในฝันจังเลยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
หลังจากนั้นมาก็จะเป็นการแบบทำความรู้จักกันมากขึ้นอะไรอย่างนี้
จะมีความแบบย้อนเวลา period อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่อยๆทำความรู้จัก
เอาละเอาละต้องมีจิกหมอนบ้าง
หมอนฟุ้งกระจาย
แน่นอนจิกสักพักตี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 อ่าแน่นอนวันนี้เรามาที่ตู้ซ่อนหมีเราไม่ได้ให้มาโปรโมทซีรีส์อย่างเดียว
เออ
อ่ามาถึงถิ่นเราก็ต้องทำ challenge ในฐานะที่สองคนเป็นนักแสดง challenge วันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับนักแสดง พี่บอกไว้ก่อนนะสามคนนี้ที่นั่งอยู่นี่คือตัวตึงเลยนะ
ตัวตึงเลย
ทุกวงการ
ทุกวงการ
อยู่ใต้เตียงเลยอ่ะโอเคค่ะสำหรับ challenge วันนี้อย่างที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับนักแสดงแน่นอน เกี่ยวข้องกับซีรีส์ด้วย
ครับผม
อ่าแล้วก็เกี่ยวข้องกับหนังและละครด้วยอ่า challenge ในวันนี้เราจะให้ทายเซตนักแสดง
ค่ะ
นะคะกติกาก็คือจะมีภาพขึ้นให้มีเป็นกลุ่มนักแสดงเนาะนักแสดงกลุ่มนี้เขาเคยเล่นจะหนังจะละครหรือซีรีส์เรื่องไหนด้วยกันบ้าง
โอ้โห
ให้ตอบมาแค่หนึ่งชื่อบางกลุ่มอาจจะเล่นมากกว่าหนึ่งเรื่องแค่สักหนึ่งชื่อเรื่องที่ถูกก็ให้แล้ว ถ้าเรารู้สามารถกดและตอบได้เลย ถ้าเกิดว่าตอบในข้อนั้นผิดจะหมดสิทธิ์แล้วนะสิทธิ์จะเป็นของอีกสี่คนดังนั้นต้องคิดดีๆก่อนตอบและอันนี้ไม่ใช่งานกลุ่มนะคะเป็นงานเดี่ยว
แย่งชิง
มือแหกกันแน่
ถ้าจะช่วยกันก็ได้แต่สุดท้ายคนที่ตบและตอบได้คนนั้นจะได้คะแนนและถ้าตบแล้วห้ามแบบยื้อนานนะแล้วอาจจะแบบวิเคราะห์ได้อะไรได้แต่ห้ามแบบตบไว้ก่อนอ่าอย่างเงี้ยเออเนาะเข้าใจกติกานะคะสามคนนี้เขามือไวนะพี่เตือนแล้วนะพร้อมไหมคะ
เข้าใจ เข้าใจ พร้อมครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่ม challenge เลยค่ะ
อุ๊ย
อุ้ย อุ้ย
เร็วมาก
เชม มามาตาดาครับมาตาดา
เอ้ยใช่
เมื่อกี้กำลังจะต่อแล้ว
ใช่ มาดาดา
เป็นพี่ปอมแปมครับพี่เต้ยแล้วก็ริวครับ
เออ
โอ้ย
อืมใช่เลยอ่ะ
ไวมากนะ
ล่าสุดเลย
ไวมากนะพี่พี่ป๋อมแปมนะคะเต้ยจรินแล้วก็มีริวนะคะข้อนี้ไบรท์ได้คะแนนไปค่ะ
เร็ว
เก่งมาก
อย่างเต้ยเนี่ยไม่ได้เอามาจากเรื่องมาตาลดา
อ่าใช่
ครับ
อ่ามาจากนิ
เมื่อกี้ผม
กาลิเลโอ
ตังกาลิเลโ
มี
เออคิด
อ
ทางไปโด
ถึงหนัง
ผมก็เลยงงๆอยู่อย่างเงี้ย
อ่ามันก็จะมีการสับขาลอกแบบนี้ต้องตั้งสติให้ดีนะคะแต่อันนี้ไปไวมากนะคะได้คะแนนไปก่อนค่ะ
เออ
ขอบคุณครับ
อุ้ย
แบงค์
พี่เผือกคืออะไรอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
ลืมชื่อแต่ว่าเป็นหนังเป็นหนังที่แบบพี่ณเดชน์เล่นด้วยกับพี่ใบเฟิร์นอ่ะ
เอ้า
อุ้ยอ่างั้นรู้อ่ะงั้นตอบละ
อ๋อ
เออสายลับอันที่เป็นแบบว่าไม่เป็นไรเราเราไกด์ให้เขาตอบก็ได้เราได้คะแนนแล้ว
เอ้ย
ผมแบบ
เข้าไกล
จะจะตอบจะตอบมาสักชื่อหนึ่งไหมจะตอบมาสักชื่อหนึ่งก่อนไหม
เออโอ้ยคนหล่อลวงใช่คนหล่อลวง
มีด้วยเหรอมีด้วยเหรอมีมีพี่แหม่มด้วยเหรอ
พี่แหม่มเล่น
มี
อ๋อโอเค
เล่นเป็นคุณครูปะ
เอาไปสองแต้ม
เลยตอบว่า
ไอ้คนหล่อลวงครับ
ไอ้คนหล่อลวงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
พี่แหม่มเล่นเป็นใครนะ
พี่แหม่มเล่นเป็นครูของใบเฟิร์นอ่าแล้ว
อ๋อ เออ
เป็นครูเป็นหนี้
เออ
ใช่แล้วก็อยู่ในแก๊งด้วยแล้วก็พี่เผือกก็คือเป็นพี่พี่โจนไงพี่โจน
เออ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 
ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่ไหมอืมเราเรามีคู่แข่งที่น่ากลัวเป็นคนเดียวกันแล้วนะ
พี่ณเดชน์ใช่ไหมครับ ผมไม่ตอบแล้วครับผมไม่
อ๋อ
ยังศูนย์คะแนน
ตอบแล้ว
เออ
และข้อนี้ไปได้ไปหนึ่งคะแนนค่ะ
ขอบคุณครับ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ผมไม่ตอบแล้วครับผมไม่ตอบบุพเพสันนิวาสบุพเพครับบุพเพที่เป็นหนังที่นนท์เล่นด้วยอ่ะ
ยัง บุพเพสันนิวาสสอง
บุพเพสันนิวาสสองถูกต้อง
แล้วทำไมเราถึงเราเราเกิดอะไรขึ้น
อันนี้คือโป๊ปเหรอ
ใช
โป๊ปโป๊ปปุกกี้แล้วก็ไอ
่
สมองช้ามาก
ซ์
ไม่ทำงาน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้แบบบวกอยู่พี่โป๊ปบวกพี่ปุ๊กกี้บวกไอซ์คืออะไรวะ
เขาเล่นด้วยไง
ไวมากใช่
เขาเล่นด้วย
เรื่องนี้นนท์เล่นด้วยใช่ไหม
อ๋อไม่น่าล่ะ
กูไม่เชื่อ กูจะไม่ออกไปดู และกู ไม่ซื้อเรือของมึง
วายตายแล้วขอโทษครับ ขอโทษครับ
ฮะ อ๋อ อ๋อ
นั่นพี่พลอยเชอร์มานเหรอ
เรื่องนี้หนูเคยดูที่เขา
รู้ละ
หนังมาเป็นภาพยนตร์น่ะ ข้ามค่ะ ข้ามค่ะตอบเป็นอันนี้ก็ได้เออ stay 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 อะไร วะ Stay
Stay with me
ไม่ใช่ไม่ใช่
Home
Stay Home นะคะโอเค
เออเออ
และ Stay Home เป็นคำตอบที่ผิดนะคะ
ไม่รู้ว่า จำไม่ได้ กดได้เลยเออ
เออ
เออโฮมโฮมสเตย์
จริงปะเนี่ย
จริง
โฮมสเตย์เหรอ
ใช่ใช่
อุ้ย
สลับกันนิดเดียว
สลับกันไม่
Stay Home ที่เราอยู่บ้านไง Home Stay อะเราเห็นอะไรจากภาพบ้างคะ
เออก็เออเจเออเจมี่เจมส์นะครับพี่พลอยเชอร์มานแล้วก็เออเชอปางครับผม
อืมซึ่งเขาเล่นภาพยนตร์ร่วม
เรื่อง
ใช
กันนะ
นี้สนุก
่
คะ
มาก
ก็คือ Home Stay
Stay home
เอ้ย
Stay home
Stay home Stay
ต่อไปนี้เราก็จะจำเรื่องนี้ว่า Stay Home ไปเลย
ก็ไป search หาเอ๊ะไม่เจอนะ
ไม่มีสติจริงๆ
แต่ว่าข้อนี้คนที่ได้คะแนนไปคือนนท์ค่ะ
อุ๊ยข้ามไปก่อน
แขนค่ะ
เอ้ยกำลังเอ้ยกำลัง
อ่ะเห็นอะไรบ้าง
ก็แต้วนายแล้วก็
เผลอไปดูชุดเลยงงเลย
พี่แอฟใช่ชุดงงว่า
เออ
ชุดอะนึกว่าพีเรียดผม
นานาคีมาแล้ว
ใช่ตอนแรกกันแบบนาคี
แบบเห็นหน้าพี่แอฟวานิดาหรือเปล่า
เออ วันนี้ได้เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่แต่พี่แอฟมาจากชุดเนี้ยรูปเนี้ย
ใช่ชุด
วานิดา
มาจากวานิดา
นาคี
นาคี
พี่นายอ่ะมาจากสร้อยสบันง
นายมา สร้อยสบันง
เอ
า
า
เรื่องอะไรอ่ะ
อแล้วพีเรียดหมดเลย
แล้วก็แล้ว
แขน
แขนแขน
ก็ของแต้วก็คือมาจาก
เอ้า
แขน
นาคีแต่ว่า
นาคี
เรื่องแคนครับ
เรื่องนี้ สามคนนี้เล่นด้วยกันคือเรื่อง
แขนของพี่แอนทองผสมค่ะ
แทน เออ
<laughs> เราไปถึงผู้จัดเลยเออ่อ่ะโอเคและข้อนี้แคนเป็นคำตอบที่ถูก
ใช
เย้
ต้องนะคะ ระวังอย่าโดนรูปหลอกนะ
เออผมอะชอบดูชุด
เออ
ดูดูหน้านักแสดงไว้แล้วข้อนี้มอสได้คะแนนไปก่อนค่ะ
โอเนกาทีฟใช่ใช่
โอ๊ย
รัก รัก รักแบบไม่ได้ค่ะ
โอ้พี่การโอ้โห
อันนี้รู้ได้รู้รู้ได้จากพี่ก้อยเลย
เออเนาะซึ่งแต่ละคนเราเอารูปมาจากคนละเรื่องหมดเลย
เนอะ
อันนี้เป็นเรื่องของอันนั้นนะโปรเจกต์โปรเจกต์เออ
Side by Side
ทิเบต
ใช่ใช่ไปใช่
ใช่ใส่ใบไซของก้าวก็ตอนที่เป็นห้าแพร่งใช่ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งเลยแต่ว่าสามคนนี้เล่นด้วยกันคือ
ห้าแพร่ง
โอเนกาทีฟแล้วก็แบบไม่ได้ค่ะ
โอเนกาทีฟรักออกแบบไม่ได้ถูกต้องค่ะ
เก่งมาก
เอาแล้ว
ว้ายยังไม่ได้สักคะแนนเลยเหรอ
พี่เบกกี้สู้หน่อยพี่สู้หน่อย
ไม่ได้สักคะแนนเลย
กูอยากสู้ค่ะแต่มันไม่รู้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามศูนย์
เออเหมือนแบบใบหวยโอเค
เดี๋ยวมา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 
บี
เอ๊ะเขาเล่นเรื่องอะไรอ่ะเออเออของแอปป้าเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ของแอปป้าเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนนี้เลย
ตอบไหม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 
รักเกมเกมรักเกมรักทรยศรักรักทรยศเกมรักทรยศไป
เฮ้ย
ตอบว่า
เกมรักทรยศแป๊บนึงนะแป๊บนึงเออแป๊บนึงนะพี่นนท์กุลรู้ใช่ปะ
ผมรู้ด้วย
เกมรักทรยศไปก่อน
ไม่ตอบว่าเกมรักทรยศนะคะและเกมรักทรยศเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ไม่ไปจำชื่อไทยอ่ะนั่นอ่ะภาพลวงอะไรนะหลังภาพแห่งความรักหลังภาพแห่งความสุขชื่อเกาหลี
มีหลายชื่อเลยด้วยอ่ะอันนี้ต้อง
เป็นไงล่ะไบร์ทความรู้สึกนะ เป็นไงล่ะไบร์ทความรู้สึกนะ
เออเพชร ตอนแกเดินเมื่อกี้ระวังหน่อยดิวะ ถ้าเกิดหกล้มมาจะทำไง
ความรู้สึก
กดไม่ทันกดไม่ทันอันนี้คือกดไม่ทัน
ก็คือมีพี่แอนทองผสมใช่ป่ะคะแล้วอันกลางก็คือพี่ชายชาตโยดมอันนี้แต่เป็นภาพมาจากมาตาลดาเพราะเกรซเนาะแล้วก็เป็นพี่อนันดาที่มาจาก
คุณ
พันแล้วข้อนี้พี่ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนค่ะ
ฮะใครอ่ะ
อุ้ยโหยากเลย
อันนี้อ๋อ เออของเออ
ไม่รู้เลย
นิวบิลกินอ่ะพีพีอ่ะมันคือเรื่องอะไรอ่ะรักรักแปลไม่ออกเออ เออ ก็ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเลย
ตอบค่ะตอบค่ะ
แปลรักฉันด้วยใจเธอแปลรักฉันด้วยใจเธอ
ผิด
คือชื่อเพลงปะ
อันนี้ผิด
รักแปลไม่ออกใช่เออนั่นแหละผิดก็ช่างมัน
ตกลงจะเอาว่า
รักแปลไม่ออก
รักแปลไม่ออกนะคะและรักแปลไม่ออกเป็นคำตอบที่
รักแบบไม่ได้
ผิดค่ะผิดค่ะผิดค่ะ
อ่ะพี่แม็กซ์ตอบมึงสั่งหิวไว้เลย
แปลฉันด้วยใจเธอ
ค่ะมันไม่ใช่ชื่อเพลงหรอ
ที่ภูเก็ตค่ะรักที่ภูเก็ตอ่ะ
แต่ว่าต้องดูนักแสดงดีๆนะว่า
ใช่ค่ะใช่น้องเล่นเรื่องแรกค่ะเล่นเรื่องแรก
เออนะคะแปลรักฉันด้วยใจเธอค่ะ
และแปลรักฉันด้วยใจเธอเป็นคำตอบที่ถูก
ต้องแต่โอมาภาคสองค่ะ
ก็บอกก็คือเราต้องเอาหลายภาคมารวมกันได้ไงคะ เอาแค่ชื่อเรื่องไงคะ เพราะว่า
อ้าว tag team ไปแล้ว
ขุนพลกับสมายมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วโอบมาภาคสองไงแต่ว่าก็คือเป็นเรื่องเดียวกันดังนั้นนักแสดงถ้าเกิดซีรีส์ที่เขามีหลายภาคหลายตอนมันอาจจะแบบรวมกันนะคะก็จะมีหลอกๆดูเพราะว่าอย่างรูปของขุนพลก็ไม่ได้เอามาจากในเรื่องใช่ป่ะแล้วของโอบนี่เอามาจากแสงกระสือโอเคงั้นเดี๋ยวไปข้อต่อไปค่ะข้อนี้แม็กกี้ได้คะแนนไปค่ะ อุ้ย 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 อุ้ย
โดนมือนนกุลเลย
รักรักติดไซเรนครับ
เออใช่
ตอบว่า
รักติดไซเรนครับ
ชัวร์ไหม
อุ้ยไม่ใช่รักติดไซเรน Love Ambulance ปะ
รักรักติดไซเรน
โอเคยืนยืนยันคำตอบเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย
เออ
สามสอง
แล้ว
รักฉุดใจนายฉุกเฉิน
รักฉุดใจ
นายฉุกเฉิน
นายฉุกเฉินนะคะยืนยันคำตอบนะโอเคและรักฉุดใจนายฉุกเฉินเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เกือบ
แล้วเกือบแล้วถ้าจะใจเย็นๆแล้วฟังฉันหน่อยเลยเมื่อกี้
เพลงมันลอยมาก่อนใช่ไหมอ่ะส่วนใหญ่คนจะไปหลงกับชื่อเพลงเยอะนะคะอ่ะเห็นใครบ้างในภาพนี้
เอ่อบิวกินครับพีพีแล้วก็พี่ใหม่ดาวิกา
อ่าซึ่งสามคนนี้เรื่องเรื่องเดียวกัน
ใช่
รักฉุดใจนายฉุกเฉินนะคะ
ฉลามปะ
ฉลามฉลามและสกาย
อ่า
แล้วคนนี้ชื่ออะไร
ชื่อเต่า
เต่าเต่าเต่า
จะได้ว่าเป็นชื่อสัตว์กัน
อืมอ่าแล้วข้อนี้นนท์ได้คะแนนไปค่ะ
ฮอร์โมนไววาวุ่นค่ะเออ อุ้ยแล้วรูปแพรวาคือ
ไม่ใช่
แพรวา
พี่พี่อ๋อ
แพรแพรวานิชาพัฒน์แพทตี้สุมาแล้วก็พี่ต้าเหนิงเล่นเรื่องฮอร์โมนซีซั่นสองค่ะ
เออโอ้โหระบุ
สองคนนี้มา อี พี พี่ต้าเหนิงมา อี พี อี พี ห้า โผล่มา อี พี ห้า
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก
ตอนจบตอนจบซีซั่นหนึ่งอ่ะจะมีตอนต้าเหนิงอ่ะแบบเดินแบบ
ต้าเหนิงอยู่ซีซั่นหนึ่ง
ซีซั่นหนึ่งตอนจบมันจะมีตอนที่ชีแล้วไปต่างประเทศแล้วไปเจอกับชีแล้วชีก็มาโผล่ข้างหลังนิดนึง
ใช้หมองนั่งมาที่
แล้วก็
ผมแดงก็ผมแดง
ผมแดงเออ
แล้วแล้วนนท์มา อี พี ไหน เป็นพันแท้
หนูเป็นแฟนแฟนพันธุ์แท้ตอนนั้นเป็นแฟนพันธุ์แท้หน้าดาวมาก
อ่ะแล้วนนท์มามา อี พี ไหน
พี่นนท์ไม่ได้เล่นค่ะเล่นไหม
เล่นค่ะ เล่นค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวพี่นนท์เล่นฮอร์โมนเหรอ
เล่นค่ะ
ไม่ได้แล้ว
เราชอบก้อยอ่ะ
ซีซั่นสามใช่ไหม
ใช่
เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะของพี่นนกุลไม่หนูดูทุกซีซั่นทำไมหนูจำพี่นนกุลไม่ได้
เล่นเล่นเล่นเป็นเน็ตครับเน็ต
เน็ต
เน็ตเอ่อที่เขาจะมีเอ่อดาวก้อยใช่ไหมผมเป็น
อ๋อ จำได้แล้ว
ใช่
ต้าเหนิงมาจากรักฉุดใจใช่ไหมแพตตี้อันนี้คือปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่นแล้วก็แพรวาก็คือแบบงานอื่นไปเลย
งานอีเวนต์ได้
ใช่โอเค
แต่ได้สามเท่ากันแล้วนะ
เอ้ย และข้อนี้นะคะฮอร์โมนวัยวาวุ่นนะคะหรือว่าฮอร์โมนนะคะเรารวมหลายซีซั่นซึ่งอันนี้บีได้คะแนนไปค่ะ
ถ้าตอบอันนี้ไม่ได้ผมไม่อยู่แล้วถ้าตอบนี้ไม่ได้ผมไม่อยู่วงการบันเทิงแล้ว
โอเคให้พี่
เกมโกงครับ
หนูคิดว่าพี่ต้องเอาเรื่องนี้มาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เห็นออกแบบอุ้มครับแล้วก็พี่เอกธเนศครับผม
อืมทำไมถึงบอกว่าถ้าเราตอบเรื่องนี้ไม่ได้เราจะออกจากวงการเลย
โอ้มาจากเรื่องนี้เลยครับ
อันนี้ก็ต้องให้เขานะคะแล้วข้อนี้ฉลาดเกมโกงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ อุ้ยนี่คิดว่าคนน่าจะรู้กันเยอะเลยเนาะก็คือมีออกแบบนะคะแล้วก็ออกแบบในเรื่องเล่นเป็นคุณพี่ลินคุณพี่ลินใช่ไหมลินใช่ไหมอุ้มเล่นเป็นเกรซใช่ป่ะคะแล้วก็พี่เอกเล่นเป็นพ่อของออกแบบเนาะพ่อของพี่ลินนะคะข้อนี้ต้องให้เขานะล้างอายได้แล้วนะตอบพ่อของตัวเองได้แล้วนะ เฮ้ย
ไม่รู้ตอบไปก่อนเออ
เรื่องอะไรวะ
เออ
อ๋อรู้รู้แล้ว
อ๋อรู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วเหมือนกันเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
อยากที่โก
เอามือออกมาค่ะเอามือออกมา
ห้า
ไม่ใช่
สี่สามสอง
ยังยังไม่หนึ่ง ยังยังไม่หนึ่ง ยังยังไม่หนึ่ง
เออเออ
แต่ไม่รู้ชื่อถูกป่ะนะแต่ผมรู้ถึงว่าเรื่องนั้นแหละชื่อชื่อไม่แน่ใจ
หลง
อ่ะหลงไฟไปหลงไฟหลงไฟเลย ตอบหลงไฟไปพี่หลงไฟ
หลงไฟ
อ่ะ ผิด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 
ถูกแล้วค่ะหลงไฟ
ไม่ใช่หลงไฟไม่ใช่หลงไฟ
ตอบมาแล้วว่าหลงไฟนะคะ
ไม่ทันแล้วก็พี่ไปบอกเขาอ่ะ
และหลงไฟเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ก็คือมีใบเฟิร์นใช่ไหมเล่นเป็นกันแก้วใช่ไหมแล้วก็มาร์ทใช่ไหม
โชว์โชว์โชว์เลย
โชนโชนแล้วก็คิตตี้เล่นเป็นไอติมเอออันนี้ก็คือจากเรื่องหลงไฟและไบรท์ได้คะแนนไปค่ะ จบไปแบบรวดเร็วมากกับ challenge ถามความรู้สึกหน่อยทั้งนนท์ทั้งไบรท์เลยเป็นยังไงบ้างกับ challenge กับตู้ซ่อนหมี
สนุกมากครับ
แต่งงด้วยเพราะว่าแบบโดนหลอกหลายหลายคำถามมากๆ
ใช่เพราะว่าแบบเราจะไปโฟกัสเสื้อผ้า
ใช่บางคนจำเรื่องนี้ได้ไปอีกคนนึงอ้าวทำไมเป็นเรื่องนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่ผมชอบนะครับมันเหมือนแบบเวลามาโปรโมทเราว่าถ้าได้เล่นเกมด้วยมันก็แบบ enjoy
เขาชอบอยู่แล้วเขาเขาเล่นเล่นเกมเขาชอบเล่นเกม
ชอบเล่นเกมอยู่แล้วใช่ไหมเอาเหมาะเลยไปถ้าคราวหน้ามีอะไรแบบโปรโมทอีกเชิญทั้งคู่อีกนะคะ
ได้ครับ
ทำความรู้สึกของตู้ซ่อนหมีหน่อยเป็นยังไงบ้างที่ได้ทำ challenge นนท์และไบร์ท
ดีค่ะหนูรู้สึกว่าน้องๆ energy ดีน่ารักด้วยแล้วก็กระเทยสามนางน่าจะเขินอยู่
ไม่แต่ต้องบอกว่า
พูดแทน
น้องเก่งแล้วน้องไวมากเลยนะ คือทั้งสองคนนี้คือเก่งแล้วไวมากเลยอะ
เก่งเก่งสนุกมากๆค่ะที่ได้ร่วมเล่นกับพี่ๆเขาคือหนูอะติดตามพี่นนกุลมานานมากแล้วเคยกดบัตร
ตั้งแต่เน็ตฮอร์โมนป่ะครับ
ฉลาดเกมโกงแล้วหนูไปดูซีรีส์เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่หนูดูห้ารอบในโรงหนังอะแล้วก็ตามแบบชอบผู้ชายคนนี้มากตามด้วยนะคะ
นนท์ก็ไม่รู้ด้วยว่าเคยโดนหลอกให้แบบอัดคลิปแล้วพูดถึงน้องบี
ใช่มีแฟนคลับที่ชื่อแพนอะชื่อแพนที่
ซึ่งบีเก็บไว้
อ๋ออ๋อแพน
ใช่ที่เป็นเป็นเพื่อนกับหนูอะไรเงี้ยอัดอัดคลิปนนกุลมาให้
บีสวัสดีครับ ก็ไม่ได้เจอกันสักพักแล้วเนาะก็ ตอนนี้ทำอะไรอยู่นะทำงานแล้วเนาะก็เรียนด้วยเรียนด้วยทำงานด้วยก็ตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็เรียนก็ ไม่ตกนะแล้วก็นั่นแหละ
ใช่
อืมโอ้ยนี่เขาแบบว่า fulfill มากเลยนะวันนี้
ก็รู้สึกดีใจ fulfill fulfill
ต้องบอกว่าถ้าเกิดปกติแล้ว energy คุณร้อยกว่านี้นะ
ใช
วันนี้คือแผ่วแล้วนะเออ
่จะไม่ยอมแพ้แล้วก็ติดตามพี่ไบร์ทเหมือนกันนะคะ
เอ อ นี่น้องมอเขาก็ติดตามไบร์ทมาตลอดเลยนะเออ
ใช่ตั้งแต่ข้ามสีทันดอนแล้วเขาช่องสามอ่ะ
โอ้โหเรื่องเรื่องแรกเลย
ใช่นานมาก ตอนนั้นนานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็ชอบแชร์รูปพี่ไบร์ทลง story ตัวเอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะวันนี้ก็คือฟินๆกันไปนะคะอ่ะแล้วก็รู้สึกสนุกมากที่ทั้งไบร์ทและนนกุลมาทำ
ฟินมากแม่
challenge กับ
สนุกมากๆ
สนุก
เรา
เหมือนกันครับสนุกมากๆเหมือนกัน
เหมือนกันครับผม
อ่ะให้ฝากซีรีส์อีกทีหนึ่งค่ะ
ก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับก็ถ้าเกิดเออเทปนี้ on ไปก็น่าจะเป็นช่วง อี พี ที่แปดที่เก้าแล้วก็เริ่มเข้มข้นมากๆแล้วครับอยากให้ติดตามชมนะครับจนจบ อี พี สิบสองเลยหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ดูก็อยากให้ลองไปดูนะครับก็เป็นซีรีส์ที่สนุกมากๆนะครับก็สามารถติดตามได้ทุกวันศุกร์นะครับทางช่องวันนะครับสี่ทุ่มสิบห้าครับ
ครับ ครับผมแล้วก็เวอร์ชัน uncut นะครับซึ่งแนะนำมากๆนะครับเพราะว่ามี footage ที่เกินจากเวอร์ชันธรรมดาถึง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเลยนะครับผม้
โอ
เวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับทางแอปพลิเคชัน YouTube ครับ
เออ
โอเค ฝากด้วยนะคะกับหอมกลิ่นความรักนะคะ
ครับ
เดี๋ยวยังไงตู้ซ่อนหมีต้องไปติดตามแน่นอน
ครับถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้สนุกๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe นะครับติดตามช่องตู้ซ่อนหมีได้ทาง YouTube ด้วยนะครับ
ครับผมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคร
ครัับ
บ
พี่มอสแพ้ได้ไงอ่ะใส่ละครอ่ะ
หืม
อุ้ย
พี่ประมวลผลช้ามากตอนเนี้ย
เขาคอยช่วยไปอยู่ด้วย
เออ
support support